ที่นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์และท่องเที่ยววิถีชุมชนนะคะ เมื่อคืนเราก็พักโฮมสเตย์ที่นี่นะคะ บอกเลยว่าประทับใจมากๆนะคะ คุณยายนะคะ สุดยอดนะคะ แต่ละท่านอะที่สำคัญ กับข้าวล้ำแต่แต่เจ้า <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศแหล่งเรียนรู้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ วิถีชุมชนนะคะ หากท่านใดสนใจก็มาที่นี่ได้ที่แม่ทานะคะ เดี๋ยวที่หน้าเราจะไปที่ไหนตามมาค่ะ
ว่าใส่รองเท้าอยู่
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องป่าย
อืม
<laughs> สุภูสุโคน มาทั้งเหนือมาทั้งอีสานนะคะ ก็คือวันนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้าอยู่ดอยแม่ทา ตอนนี้กะ
ทำร้ายแม่ทา
เจอคุณยายเจ้าของบ้านเมื่อคืนนอนที่นี่โฮมสเตย์โอ้ยหนาวขนาด ขอบคุณยายจะนั่งนะเจ้าตีมาเฮือนอน
นะ
นี่ยายมีอะไรนำเสนอหน่อย
เอ๊ะ
ฟักแมวฟักแมว
มันมันฮ้องว่ามันมะเขือเครือทางบ้านเฮาพี่เนาะ
บ้านบ้านเฮาห้องว่าหยังก็
มะเขือเครือ
มะเกลือเครือ
อ่าแต่ทั้งฮู้ทั้งคนฮ้องว่าได้ฮู้
อ๋อ ถ้าที่อื่นเขาก็จะห้องฟักแมว อ่า ฟักแมว
อ่า
แต่ล้ำขนาดเขาบอกเอาไปพัดใส่ไข่โอ้เหมาะเนาะยายเนาะ
ผัดก็ได้ ต้มกับน้ำพริกก็เหมาะ
อ๋อ ต้มกับน้ำพริกก็ได้อีนะอ๋อ
เขาก็ เขาต้มจืดก็ได้ เขาแกงก็ได้แกงผมผักเขียวนี่ก็ได้
แกงก็ได้แหม โอ้ เจ้า นี่ของล้ำ
อ่า
ของล้ำ ฟักแมว ฟักแมว อ่า นี่ เมื่อคืนเรานอนบ้านคุณยาย คุณยาย ทำที่นอนให้อย่างดีเลย สบายบ้านหลังใหญ่ นี่ไหม้ยังไม่เจ้าบ้านหลังนี้ไหม้ยังไม่เจ้า บ้านเนี่ย เป็นไม้อะยัง
เป็นไม้นี่ไม้ซักอันนี้
อ๋อ ไม่ซักทั้งหลังเลยก็เจ้า
อ่า ไม้ซักไม้ในสวนนี่จ้ะ
อยู่คนเดียวนะคะ บ้านเลขที่สิบเอ็ดหมู่ห้าออกหวยไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน ซื้อไม่ทัน
เออ
เจ็บใจมากห้าหนึ่ง
เออ
ห้าหนึ่ง
ตั้งแต่เลขรถนะ
รถก็ออกสองหนึ่ง รถก็ออกสองหนึ่ง โอเค น้องขวัญค่ะ วันนี้เราพักโฮมสเตย์ นี่วันนี้น้องขวัญพักโฮมสเตย์บ้านคุณยายนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แม่ทานะคะ กำลังจะไปเข้าบ้านพักนะคะโฮมสเตย์บ้านคุณยายนะคะ แถวนี้นะคะเขาก็ปลูกผักอินทรีย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ใกล้ๆ บรรยากาศดีมาก นี่ถึงแล้วนะบ้านที่เราจะพักนะคะ ก็มีปลูกผักด้วยนะคะ ด้านในนี้ เราก็พักหลังนี้กัน โอ้โห มีความสุขมากนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่แม่ทาอากาศดีมากนะคะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ ก็ที่นี่ก็ปลูกผักอินทรีย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สวัสดีเจ้า ขอดูจิมนะเจ้า ปลูกหยังนี่เจ้า
ปลูกผักกาดเจ้า
ปลูกผักกาดเจ้า
ตอนนี้ปลูกผัก
ต้องฮดทุกวันก่อน
รดทุกวันเช้าเย็นจ้า
ฮด ฮดทุกวันเจ้าเย็น ตีนี่ปอสารก็เจ้า
แต่ สิบปีที่แล้วปลอดสาร
อ๋อสิบปีที่แล้ว
แล้วก็เออแล้วก็ลาออกเฮ
อ๋อ
เพราะว่าไป
อันนี้ปลูกขายก็เจ้า
ปลูกขายในบาทตั้นบาทเฮา
โอ้
ไก่พ่องปุ้นมันพ่อง
นู่นไปพักบ้านพักแล้วนะคะ นู่น <laughs> นี่มาดูคุณยายปลูกผัก เดี๋ยวเรามาดูวิถีชีวิตคุณยายนะคะ
บ้านนี่บ้านอยู่ข้างนี่
ปลูกผักขาย เอาไปส่งตีแน่นี่เจ้าหรือเขามาหาบเอง
ไปตลาดตอนเช้า
โอ้ไปขายกาดไก่ก็เจ้า
นอนนอนหลังได้แล้วนี่ล่ะ
น้องนอนหลังนี่เจ้า
เออตอนเช้านะถ้าหมาเห่ามันต้องตกใจเนอะ
อ๋อถ้าหมาเห่าบ่ต้องตกใจอีนะ
เออเพราะว่าแม่เนี่ยมาเก็บผักตอนเช้า
อ๋อ <laughs> แม่
ตีตีสี่กึ่ง
อ๋อตีซีถ้าหมาเห่าบ่ดีตกใจ
เออมันต้องตกใจ
<laughs> เออแม่มาเก็บผัก
แป้งกินเก็บอีกตัน พอทำ
อันนี้เนี่ยยังนี่เจ้าใส่ปุ๋ยหรือเก็บผัก
จะเก็บผักกามันปลูก
อ๋อ เก็บ
อยู่จังหวัดหยังเจ้า
อยู่คนเมืองน่านเจ้าแต่ไปอยู่สุรินทร์พอดีมาดูงาน อันนี้ผักกาดจ้อเนาะเจ้า
ผักกาดจ้อ
อันนี้เอาไปปลูกต่อเนาะ
ไปปลูกต่อ
ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่แม่ทานะคะ ก็ที่นี่เขาก็จะปลูกผักนะคะ ปลูกผักขายบางทีก็ส่งตามตลาดตามห้างอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็มาดูแม่เขา เอาผักไปปลูกเสริมนะคะ เขาบอกว่าตีสี่ไม่ต้องตกใจถ้าหมาเห่าแม่ลุกมาเก็บผักนะ ไปขายเองเลยก็เจ้า
ไปขายเองในตลาดพาดอนชัยเนี่ยหมู่
ไปขายเอง อ๋อไก่ก็เจ้า
หมู่หกเนี่ย หมู่หกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเราขึ้นที่พักกันนะคะ คุณยายอยู่ คนเดียวนะคะ อ่า เราพักบ้านหลังนี้นะคะ เราก็มาโฮมสเตย์ที่นี่นะคะ มานั่งขำให้ดู <laughs> นอนไม่หลับกัน <laughs> คืนนี้
แต่ตื่นมามันเป็นสีแดงวะหน้าจอโทรศัพท์ผมส่งมาทาง
เออ แกตกใจ <laughs> แสดงว่าแกก็หลอนเหมือนพี่เนี่ย
ระเบิดทีนี้ เดี๋ยว ไม่เมียเกย์แต่
ขวัญข้าว ขวัญข้าวรู้เรื่องไหม พี่นันเป็นอะไรขวัญข้าวถามดิ ตลกอะไรถามดิ
ไม่ดึกๆแล้วมันสีแดงวะ
เออนึกว่ากระสือ
ใช่ไม่แกนึกว่า <laughs> แกนึกว่าแกนอนบ้าน
อ๋อ อ๋อแกนึกว่าแกอยู่บ้าน
ใช่แกนึกว่าแกอยู่บ้านแกนอนกับเมียแกแกว่า
อืม เออ อ๋อแกกันก็นอนหลังนี้นะคะนอนหลังนี้
ไม่ใช่แบบนี้
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าเออนี่เขาต้อนรับอย่างดีเลยท่านใดสนใจก็มาที่แม่ทาได้เลยนะคะหมู่ห้าหมู่ห้า <laughs> วันนี้โอ้ยมีกาแฟตอนเช้าด้วยนะคะสุดยอดขวัญข้าวอยู่ไหนคะตอนนี้ <laughs>
เอาเลยครับเอาเลย
ลุงตอนนี้บ้านเฮานี่ยังมีหัวสมัยมาเก่าอยู่เนาะ
มีอยู่กะ
อ๋อก็คือยังอนุรักษ์แบบเดิมๆตีนี้เนาะ
อืมอืมอืม
อ่าบอกสถานที่ไหมเจ้าตีนี้อยู่ไหนก็เจ้า
ที่นี่
ตีนี้หนาหมู่บ้านอะไรยังเจ้า
หมู่บ้าน บ้าน ปงกา
หมู่บ้านปงกา
เออแล้วปานอดหมู่หมู่ห้าปานอด
หมู่ห้า
ปานอด
อ๋อ
ตีปอกนี่เป็นปานอดนะปอกนี่เป็นปงกา
เป็นปงกา
อืมอืม
อำเภอ
เป็นปอก
เป็นปอกเขาห้องว่าปอกก็เจ้าอันนี้อยู่บนดอยแม่ท้าเนาะเจ้า
อืมอืมอืม อืมตีลาบนี่ พอถึงจะดอย
อ๋อยังบ่ถึงเตื้อน้อยอ๋อ
อืม เป็นตีลาบ ตีลาบสูง
แล้วอุ้ยเนี่ยยังอยู่บ้านเจ้า
หืม
ปลูกผักกะตีนี้ส่วนใหญ่
ปลูกมันปลูกมัน
ปลูกผัก
ปลูกผักปลูกมัน
อ๋อปลูกผักปลูกมัน
อืม
อายุแต่แล้วแล้วนี่เจ้า
เจ็ดสิบสองค่ะ
ป้านี่เห็นไหมที่นี่เขาปลอดสารนะคะเขากินผักแบบปลอดสารดู เจสซี่แต่แรกก็เจ้า
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองปียังดูหนุ่มกว่านั้นอีกนะคะ <laughs> กินผักปลอดสารพิษ อยู่กับธรรมชาตินะคะเนี่ยแหละข้อดีของคนที่อยู่ธรรมชาติจะไม่จะไม่แก่ ยังหนุ่มและยังเป็นสาวอยู่นะ ขอบคุณแต่แต่เจ้าขอบคุณเจ้า
แปลงวันต่อวันไข่นี่
เดี๋ยวเราขึ้นไปทานข้าวกันนะคะ ข้าวร้อนๆน้องขวัญข้าวนะคะวันนี้เราจะมาทานอาหารเหนือกัน มีอะไรบ้างนำเสนอหน่อยจำได้ไหม อันนี้เรียกว่าข้าวแคบ พูดซิภาษาเหนือข้าว
ข้าวแขก
เออสำเนียงได้ข้าวแคบ
ข้าวแขก
ข้าวแคบ
ข้าวแขก
เออ <laughs> อู้เหนือเป็นแล้วนี่มาหนึ่งวันพูดเหนือได้แล้วนะคะอันนี้ก็ ผัดฟักแมวอ่าต่อไปก็จะเป็นแกง บ้านๆนะคะอร่อยเดี๋ยวบรรยากาศดีมากเลยนะคะเช้านี้ นี่ โฮมสเตย์นะคะ
คนละตัวครับ
อ๋อเบอร์ใจตัวนี้กัน
เพราะว่าอันนี้คือ
อันนี้เอาไปทอด
แห้งละตากแห้งละ
อ๋อ
ที่ว่าเขาเอาพันนี่คือ
โอ้ตากแห้งก็เอาไปทอดโอ้
คนละอย่างกัน
เนี่ยวันนี้
อันนั้นนี้ก็มีขายก็ตีเอาไปพันพักอะ
บ่มีครับ
บอมีอ๋อมีแต่ตัวนี้เอาไปทอด อ๋อ คนละตัวกัน
ยังยัง
วันนั้นเราต้องไปหาที่เชียงใหม่อีกทีนึง
นม นี่อ่ะ
ที่อุตรดิตถ์อะอร่อยมากเอาไปพันพันพันแต่
บางร่างนะอัง
เหมือนเรา
นี่เขา
ไปตลอด
เหมือน
ทอด
นะฟูนะโอ้ปะเฮาเต้ละ
เหมือนเรากินสลัด เตะ
ห่อใช่ใช่อันเดียวกัน แต่อันนั้นเขา
เหมือนแหนมเนืองอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ถ้าทอดมันฟูไหมมันฟูไหม
แต่นี่เขาเขาทอดให้เราชิมอยู่ด้านบน
ฟู ฟูเองถ้าทอดนะ
ทอดฟูไหม
ไป
ครับฟูครับ
ฟูโอ้
ไป
เนาะ
เราต้องไปที่อื่นอีก
ว่าถ้าฟูนะ จะเฮา นมตั้งร่าง
นี่ตรง ตางล่าง
เนี่ยมันยืด ยังยังก็ฟูฟูยังก็ตามร่างก็มันยืดเจ๊ อันนี้ไปกันเนอะ
นี่อ๋อน้ำน้ำเสนอหน่อยเร็ว เอา ไปไหนอ่ะไม่ถ่ายไม่นั่งถ่ายอ่ะ
ให้ผมอ่าน
เออ
แสงเยงตาพี่ไหม
ได้แสงไหม แสงแยงพี่
พอดีไหม เราจะต้องทางไหนอ่ะเนี่ย ได้ไหม
เออมา เอาเปิดหน่อย
นับด้วย
อ่ะ
ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเมนูบนดอยนะครับ นี่ครับ
ผัดฝักแมว
ผัดฝักแมวนะครับ รสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวมาชิมกัน
แมวไม่ใช่ฝักแมวฝักแมว
โอ้ฝักแมว ฝักแมวฝักแมว
อันนี้ออกสำเนียงอีสานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอู้เหนือให้ฟังเอาภาษา เอาเอาเราเอาพูดแบบเขมรดีกว่าว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
อ๋อ បាទថ្ងៃនេះក៏សូមជម្រាបសួរមកបងប្អូនបាទខ្ញុំបាន មក
ជំរាបសួរ ហើយនំ
โอนคือยังแม่กนับเนาะ
เที่ยวอีจังหวัด อะไรนะ
เชียงใหม่
เจียงใหม่เจ้า
จังหวัด จังหวัดเชียงใหม่បាទក៏เลยបានមកហូបពិសា กับข้าว ជុំ បងប្អូននេះណែបាទគ្មានក្អូបឆ្ងាញ់ណាស់បាទក្អូប
ตาประจำทำไม
อุบชง
ឆ្ងាញ់ណាស់ មាន สมุนไพรทั้งหมดเลยបាទ
เยแม่ อุบชงเจ็ดฮะ
ชิมมือชิมมือ
อ่ามีอะไรนำเสนอภาษาเขมรอ่ะ
นมก็ตั้งแหละ
นมตังรัง
อันนู้นอันนี้นมกันตางรางបាទ
เราได้หลายภาษานะคะ
อันนี้
นมตังรังเองเตอร์นี่นะ
ผัดผัดตรอบเวอร์បាទผัดตรอบเวอร์
ภาษาเอง
อันนี้สลามัน
ฟักแมว
สลามันដាក់តឡាចបាទតែក្អូបឈ្ងុយបាទ
อ่า ช่วยแปลนะคะทางนี้ แปลเป็นภาษาไทยให้หน่อย
อืม
อันนี้อันนี้
หืม
ต้มไก่ใส่
ล้ำล้ำ
ฟัก
ล้ำล้ำ
อร่อยนะคะอันนี้ผัดฟักแมว
เออฟักแมวใส่ไข่
ใส่ไข่ค่ะ ไม่ใช่ฝักแมวนะจ๊ะ
เนี่ย
อ่า อันนี้ อันนี้กับป่อแม่ปีน้องบองเอาปะโอน เราก็สำเนียงเขมรไม่ถูกเหมือนกันนะผสมผสาน
ผสมผสานกันเนาะ
เออ
ตอนนี้นะเจ้ากะกำลังจะกินข้าวเจ้ากันหุ้ยแต่ตีแน่ๆข้าวแคบล้ำขนาดเลยเจ้า
เออค่ะ
กะมีแกงไก่เนาะแกงไก่นะวันนี้นะแล้วก็พัดฟักแมวนะเจ้า
เออ เอาครับ
ข้าวแคบข้าวแคบ โอ้ล้ำขนาดเหมาะนี่กรอบกรอบดูเอาชิมยังชิมให้ดู
เออ
นะเดี๋ยวชิม
หน่อยชิมให้ดูหน่อย
ชิมสั้นชิมสั้น
อืม อ่าภาษาอ่าสุรินทร์อร่อยพูดว่าไง
อืม
ยังไง
ยังไง
กระอบจะไงนะมัด
โอ้ยังไงเออ
ก็อบจะไงจะไงภาษาเหนือก็ล้ำแต่แต่เจ้าอู้
โอ้กระอบ
เออลำแต่แต่เออ
เหมาะขนาดเหมาะแต่แต่
จะไงกระอบช่วยเลย
น้องขวัญชิมดูดิ
บาทมือเฮียน
อร่อยไหม
เนี่ยเออ
ผ่านวันโลพังยาย
อร่อยมาก
เอ้ยตอนเพชรเอาพี่หยก
เงียนแท้ไงนะ
อิ่มแล้วนะคะ มะละกออร่อยมากขอบอก หอมเวอร์ ครับ
แซ่บ
คุณยายนะคะทำอาหารให้เรากินให้เราพักนะคะขอบคุณแต่แต่เจ้า ยามเช้า ยามเช้า เราก็กลับไปที่ศูนย์เรียนรู้นะคะ นี่บรรยากาศดี นะอากาศดีไหมพี่นอนสบายไหม
อากาศดีค่ะ
อากาศดีมาก
อากาศเย็น ไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราจะหนาวลม แต่ทางนี้ถ้าอากาศเย็นก็คือเย็นเลย
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
พ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาคืนรับหม้อก็เจ้ารับสบายก็เจ้า
รับสบายเจ้า
วันนี้แล้วรับสบายก็เจ้า
รับสบายเจ้า
กินข้าวล้ำก็เจ้าวันนี้
กินข้าวลำ
ล้ำเจ้
ล้ำ
แล้ว
า
แต่แต่เจ้าอ่ะบอกล้ำแต่แต่เจ้า
เจ้า ลำแต่แต่เจ้า
<laughs> ตากล้องซอกกาวของเรานะคะหล่อเป็นพิเศษจะไปเที่ยวไหนวันนี้
แอลกา น้ำพุร้อนครับ
น้ำพุร้อนนะคะ
จะไปดูว่ามันร้อนจริงไหม
จะร้อนจริงไหมต้มไข่สุกไหมเดี๋ยวต้องลองนะต้มไข่สุกไหมมองข้างล่างด้วย
ใช่ ไม่ไม่ใช่ <laughs> นี่ยามเช้า อ่า ไม่อยากจะพูดภาษาไทยกลัวมันตกเขมรพี่
<laughs>
อ๋อ
ภาษาเขมรก็ได้
ไม่คือนอกแล้วมันแม่ท่านะ
เออไม่ได้
มันจะตกเขมรพี่ไม่เอาพอแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไหนกันเด็กๆอยู่แม่ทาม่วนก็เจ้า
แม่ทา มวน
ม่วนก็เจ้า ม่วนแปลว่าสนุกสนุกไหมคะภาษาเขมรพูดว่าอะไรม่วน
สรูล
สลูนไหมสลูนไหม
สรูลเอง
สลูนเองเองอะสลูนไหม
โอเค